พระผู้มีพระภาคบอกว่าเรานี้ถูกจิตนี้คดโกงหลอกลวงมาตลอดกาลยาวนาน เราคิดว่าจิต มโนวิญญาณเป็นของดี แต่จริงๆมันเป็นสิ่งที่เราต้องปล่อยวาง เป็นสิ่งที่เราต้องละต้องทิ้ง ความเข้าใจผิดทุกประเภทเป็นสิ่งที่เราต้องทิ้ง ถ้าโยมทิ้งไม่ได้โยมก็ยังต้องมาเกิดอีกเรื่อยๆ ถ้ามาเกิดก็ต้องยอมรับแก่และตาย และถ้าโยม ไม่ขวนขวายที่จะเป็นอริยะบุคคลในชาตินี้ โยมต้องรับผิดชอบตัวเองว่าจะต้องไปเกิดในนรกอีกแน่นอน เพราะพระพุทธเจ้ารับประกันแค่โสดาบัน หรือผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสดาบัน หรือผู้ที่มีคุณธรรมอย่างที่พระองค์ตรัส เช่น ฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นถ้าเรายังเป็นอสุตวาปุถุชเนนะ เราต้องไปเกิดในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย และเราจะได้ความเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าองค์หน้าเกิด นานมาก ปุถุชนทั่วไปเนี่ย การจะได้อัตภาพเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่งเนี่ย นานเท่ากับการเกิดของอรหันตสัมมาสัมพุทธะ สามสิ่งที่ยากเสมอกันพระองค์บอก หนึ่ง การได้อัตภาพเป็นมนุษย์ การบังเกิดขึ้นขึ้นของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ สาม การที่ศาสนาคือพระสัทธรรมของพระองค์จะแผ่ขยายไปทั่วโลก ดังนั้นการที่พุทธวจนะจะแผ่ขยายไปทั่วโลกนั้นเกิดขึ้นได้ยากมาก เป็นสามสิ่งที่เสมอเสมอกัน